อ่ะ พี่ให้ลูกหนึ่ง
อันไหนสีเขียว
ขอบคุณค่ะ
นะ
จ้าก่อน
นี่
ได้หมดเลยเหรอ
ดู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 
ว้าย
นี่นี่ดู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 นี่นี่ดูดูเอ้ย
นี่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 แอะจ้าก่อน
พี่
จ้าก่อน จ้าก่อน
พี่แป้งหอมพี่แป้งหอมเล่นอยู่บ้านใครไหนลูกฮะ
พี่โบอยู่ไหนพี่โบอยู่ไหน
เล่นอยู่บ้างไงคนไหนคือพี่โบ
ฮะอะไรอันนี้เหรอ
คนไหนคือพี่โบ ชี้หน่อย
มันแกะไม่ได้
แป้ง เก็บยาก่อน นี่
อ้าวน้องติ้งอยู่ไหนอ้าวนี่เอามาใส่คอไว้
ตอกไข่กินไข่เจียวกินไข่เจียวแปะเออ
อ่ะอ่ะ วัดวัด โอ้ยโอ้ยระวังหัว
จ๋า
เอา
ตรวจพี่โบ๊ทดิ
เอาลืมกันเหรอ
แป้งหวานไปตรวจพี่โบ๊ทดิ
มามามาตรวจพี่มาตรวจพี่เรา
มีกล้องแล้วหนี้เลย
พี่พี่โบ๊ทเป็นไข้ไหมไปตรวจดิ
เอานี่เอานี่
โอ้
อุ้ย
ดูปกป้องเหรอ
โป๊ะลืมดูโป๊ะ
โอ้
เสือเสือ
เสื้ออยู่ไหน
เนี่ยนั่นเด้ถุงกระเป๋าเจ้าของ
นั่นไง เสื้อสีขาวอะ
แป้งหอมขายไข่เหรอคะ ไข่ฟองละกี่บาทคะพี่หอม
ไอ้
สี่สิบบาท
ขอซื้อไข่หน่อยค่ะหนึ่งฟอง
เอา อุ้ยทำไมโหดจัง อะไรนะเป็นไรอะไรดูดิไม่เป็นไรโยนทางนี้ไม่ว่า อย่าโยนกลับหลัง เออ
เออ เกือบโดนหน้าแล้ว
อันนั้นอยู่ไหนเออ
เออ
เก่งเก่งเก่งงวงข้าวแล้วเก่ง
เออ พี่บอส มา พี่บอสมาสารคามโอเคเอาใครยัง
เออ เออ โยนหาย่าเลย เออ โยนอีก ไหนไปไหนหมดยัง นี่นี่ข้างหลัง
หมดแล้วพี่หอมหมดแล้ว
หมดแล้ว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 
ปิ้ว
พอแล้ว
ปิ้ว
นี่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 ตรวจฟันตรวจฟันตรวจฟัน
ปิ้วเออ
ไม่โยนแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ
อ่าดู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 อ่าตรวจฟันตรวจฟัน ไหนไหนตรวจฟันตรวจยังไง ตรวจฟันทำไง โอ้อันนี้ฉีดฉีดหูฉีดหูพี่เลยฉีดหูพี่เลย อ่ะหยิบหมดให้แล้วก็หยิบหมด
เออเนี่ย
วันนี้มีพี่พี่เลี้ยงเด็กสองคนนะคะ พี่แป้งโบกมือ bye bye ให้แม่หน่อย
อร่อยไหม บ๊ายบายบ้างมาบ้างมาบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย จุ๊บเลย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 มาจุ๊บมาจุ๊บมาจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
อ่ะจุ๊บโบก่อนจุ๊บโบ
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนอ๋อ
เปลี่ยนใจ
เปลี่ยนคนเลยป่ะ
แม่กินแล้วเหรอ
สวัสดีคนผอม
จะทำอะไร
อย่าสวัสดีคนอ้วน